ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง และในช่วงเคล็ดลับกับพี่นกนะครับ ผมก็อยู่กับคุณประภัสสรพันธุจริยาหรือว่าพี่นกแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโก้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ
พี่นกครับ เราก็จัดรายการกันมานานนะครับ โอ้โห มีข้อมูลมีคนสอบถามหลายๆเรื่อง วันนี้นะครับผมจะย้อนคำถามเป็นคำถามยอดนิยมดีกว่าที่หลายๆคนเนี่ยถามเข้ามา อย่างเช่นคำถามแรกนะครับ ถามว่าพวกครีมที่ต่อต้านริ้วรอยเนี่ย เราจะต้องอายุเท่าไหร่หรือว่าวัยเมื่อใดควรจะใช้ครับ
คำถามนี้เนี่ยนะคะก็ถามกันมามาก เราจะมาสรุปกันเลยนะคะว่าผิวเราเนี่ยเริ่มมีอายุเมื่อ เข้าปีที่ 18
พอ 18 ปุ๊บเนี่ยคือแบบว่าเริ่มต้นเลยเริ่มมีอายุ
ผิวเริ่มมีอายุละ ใช่ผิวเราเริ่มมีอายุแต่ไม่ใช่ว่าเรามีอายุ
ครับ ครับ
นะคะ เราก็ต้องเริ่มดูแลผิวพรรณของเรานะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ
ครับ
แล้วก็บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน
ครับ
ที่สำคัญต้องอย่าลืมครีมกันแดด เพราะว่าผิวของเราเนี่ยนะคะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น
ครับ
ผิวพรรณเราก็จะมีการผลัดเซลล์เนี่ยช้าลงไปเรื่อยๆ
ครับ
จริงๆแล้วบำรุงเถอะค่ะ ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้เซลล์ผิวหน้าเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ หน้าเราก็จะเนียนกระชับขึ้น ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ก็อย่าไปโดนแดด
อื
เพราะว่าแดดเนี่ยเป็นตัวการสำคัญเลยนะคะ
ม
ที่ทำให้เกิดริ้วรอยได้
ครับ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามเด็ดเลยนะครับ หลายๆคนก็จะมีความเข้าใจที่ แตกต่างกันว่าครีมหรือว่าเครื่องสำอางแพงๆเนี่ยย่อมดีกว่าครีมที่ถูกๆ นี่เรื่องราวเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ราคาน้องโก้
ครับ
สำคัญที่สุดเลยเนี่ยต้องดูว่าผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาใช้เนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญอะไร
ครับ
ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราเนี่ยต้องการหรือเปล่า
ครับ
อย่างเช่นในเรื่องของริ้วรอยใช่ไหมคะน้องโก้
ครับ
เราก็ต้องดูส่วนประกอบสำคัญของผลิตภัณฑ์นั้นว่ามีส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอย ต่อต้านอนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้น
อืม
ครีมบำรุงก็ต้องบำรุงเกี่ยวกับริ้วรอย อย่างเช่นโคเอนไซม์
ครับ
Q10
ครับ
ซึ่งจะไปช่วยในเรื่องของลดริ้วรอย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะน้องโก้
ครับ หลายๆคนที่สงสัยก็คงจะกระจ่างมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไปสอบถามพี่นกถึงบูธโครีซีรั่มจะไปเจอได้ที่ไหนบ้างครับ
พบกันได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิ เมเจอร์รัชโยธิน เมเจอร์ปิ่นเกล้า เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 2 ค่ะ
ครับ หรือว่าจะไปพบกับผมนะครับ ได้ที่ช็อป Cory Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลหรือว่าจะเป็น Terminal 21 นะครับ ชั้น 1 โซนโตเกียวห้อง 1012 ครับ ส่วนใครที่อยากจะลองมาโทรปรึกษาที่ call center นะครับ ว่าอยู่สะดวกที่ไหนต่างจังหวัดก็ดีเนี่ย เบอร์อะไรครับ
025590850 ถึง 1 0814436363 ค่ะ
ครับหรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ www.coryserum.com หรือจะเป็น Twitter ของผมก็ได้นะครับ ติดตามว่าเราจะแบบมีการเคลื่อนไหวไปออกบูธที่ไหน หรือว่างานอีเวนต์มีอะไรพิเศษพิเศษ
Activity อะไรบ้าง
ได้ที่ twitter.com/coryserum ครับ ส่วนที่แฟนเพจของเรานะครับ ก็ที่เดิมนะครับ facebook.com/coryserumfb นะครับ กดคลิกไลค์เป็นเพื่อนกัน รวมไปถึงดูเทปย้อนหลังได้ที่นี่นะครับ ปรึกษาเรื่องผิวพรรณได้ 24 ชั่วโมงเลยครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำ Cory Press พระราม 9 ซอย 51 ครับ
เสื้อผ้าพิธีกรค่ะ Cory Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัล เทอร์มินอล 21 สุขุมวิทนะคะ 21 อโศกค่ะ
ครับ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับโครี่หน้าดื่มหน้าเด้งครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีวันที่เคยได้อยู่ หยุดจากใจ